สวัสดีครับ วันนี้ผมโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ วันนี้พามาชมรถสวยๆกันอีกแล้วสำหรับใครที่กำลังตามหารถ crossover นะครับ สวยๆ แบบ HRV คันนี้นะครับ ขอแนะนำเลยเจ้าคันนี้นะ Honda HR-V นะครับ ตัว หนึ่งจุดแปด ตัว E Limited ปี สองพันสิบหก นะครับ สีดำสวยงามมากคันนี้นะครับ คันนี้วิ่งเฉลี่ยนะ แค่ปีละประมาณหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับ อย่างที่เห็นเลยสีดำสวยงามนะครับ บอกก่อนเลยคันนี้นะครับ คัดประวัติคัดสภาพนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าใครได้เป็นเจ้าของไปคือโชคดีมากๆนะครับ เรามาดูดีไซน์ของเขาก่อนนะครับ เริ่มจากด้านหน้าของเขานะลูกค้านะครับ ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มี Daytime Running Light มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าเลย จะเห็นได้ว่าด้านหน้านะครับ มีตัวฉีดโคมไฟให้ด้วย สวยงามนะครับ สีดำกันชนด้านหน้าจะเป็นสีเทานะครับ ตัดกับตัวโลโก้โครเมียมของ Honda นะครับ สวยงามมากๆสำหรับตัวนี้นะครับ จะเป็นปี สองพันสิบหก นะ มันก็เลยจะเป็นตัวโฉมก่อนเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่าคันนี้นะบอกก่อนเลยผ่อนถูกมากๆ ลูกค้านะครับ สวยงามมากๆ อ่ะ ไปดูด้านข้าง เห็นได้เลยนะครับ สีแท้สีเดิมนะลูกค้า อันนี้คือสภาพเดิมๆมาคือสวยมาก เก็บสีน้อยชิ้นมากนะครับ เก็บพวกสะเก็ดหินต่างๆเท่านั้นเอง แม็กสวยงาม เป็นแม็กสี two-tone ลูกค้านะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวยางนะครับ ปีใหม่ๆนะ ใช้งานได้อีกหลายปี เออ มาด้านข้างกระจกปรับครับ ไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ลูกค้า เป็นแบบเส้นแบบนี้ดูโฉบเฉี่ยวเลยนะครับ กันส่งกันสาดฟงฟิล์มติดให้แล้วเรียบร้อย ลูกค้าพร้อมใช้งานทันทีนะครับ มือจับโครเมียมแบบนี้นี่มีแต่งแบบสติกเกอร์ Honda แบบนี้นะครับ พร้อมกับระบบ Immobilizer หรือระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะด้วยนะ แค่ถือกุญแค่มีกุญแจที่ตัวสามารถกดเปิดรถได้เลยนะครับ นี่ด้านข้างก็มีตัวสเกิร์ตด้านข้างมาด้วยสวยงามนะ นี่ดีไซน์ของเขาผมชอบการเปิดประตูด้านหลังคือแบบนี้ เออ มันจะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะ จะเปิดฝั่งนี้นะครับ สวยงาม ทั้งทั้งสองด้านเลยทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นี่นะครับ คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ ลูกค้านะ แล้วก็เจ้าของเดิมดูแลมาอย่างดีนะครับ ด้านท้ายของเขาแน่นอนตัว crossover เนี่ยเขาจะเป็นตัว hatchback ซึ่งมี ห้า ประตูแบบนี้นะครับ ก็สวยงามดวงไฟใส่กิ๊กเลยนะครับ เป็นดวงไฟ แอล อี ดี นะ แดงตัดขาวสวยงาม ด้านหลังจะมีสปอยเลอร์พร้อมพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ตัวเสาสัญญาณจะเป็นหางฉลามแบบนี้นะครับ มีที่ปัดน้ำฝนมาครบถ้วน กล้องส่องถอยก็มีมาให้ด้วยในตัวของตัว หนึ่งจุดแปด ตัว E Limited นะครับ เปิดท้ายให้ดูนิดนึง นี่ อันนี้คือพับให้ลูกค้าดูไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าด้านหลังของ HRV เนี่ยพื้นที่ถ้าลูกค้าจะเก็บของแบบเต็มพื้นที่เนี่ย คือค่อนข้างได้เยอะนะครับ แต่ถ้าลูกค้ามีคนไปด้วยนะ ก็พับเบาะขึ้นนะแบบนี้ ก็จะมีพื้นที่เก็บของพอสมควรเลยนะครับลูกค้า แถมมีตัวแผ่นยางมาให้ด้วยนี่ แถมมีตัวแผ่นยางมาให้ด้วยเผื่อกันน้ำกันอะไรอย่างนี้นะครับ ด้านท้ายของเขาอุปกรณ์ก็จะยางอะไหล่มาให้ นะ อุปกรณ์ครบถ้วนลูกค้านะครับ ยางใหม่ๆไม่เคยแตะพื้นเลย เพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้นะจ๊ะมีของให้ครบเลยนะครับ และที่แน่นอนเลยลูกค้าของรถของเรานะครับ รับประกันย้ำอีกที ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็มีทั้ง inspection แล้วก็ในห้างเนี่ยคัดรถมากว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับ เพราะฉะนั้น สบายใจได้เลยนะครับ ลูกค้าอ่ะ ก็ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ จะโทรมาหรือแคปหน้าจอนี้ส่งมาที่ แอสไซ RegentHome Car ก็ได้ เนี่ยสวยงามเลยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ ลูกค้า เปิดให้ดูกันนิดนึง นี่ ความสวยงามลูกค้านะครับ เห็นเลยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ คมชัด แบบนี้คือหุ่นยนต์เขาทำมานะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ สวยงามแล้วก็ร่องต่างๆ นี่ ร่องแซนด์วิชแบบนี้มันจะไม่ถ้ามันถูกตีเป็นแผ่นเดียวกันอย่างนั้นอะคือโดนทุบมาโดนทำมาแน่นอนนะ แต่อันนี้คือไม่มีนะครับลูกค้า สวยๆเดิมๆนี่ ดูยันด้านข้างได้เลย นี่ จริงๆเวลาดูมันต้องดูให้ครบนะ ไม่ใช่ดูแค่ด้านบนอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าการชนนี่มันเกิดได้ทุกตำแหน่งแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเปิดให้ดูครบ หรือถ้าลูกค้าแบบ เอ้ยยังไม่ไว้ใจนะ เพิ่งเห็นเพจ RegentHome Car เป็นครั้งแรก ยังไม่ไว้ใจเราลูกค้าสามารถพาช่างนะ ที่ลูกค้าไว้ใจอ่ะเข้ามาชมรถเข้ามาเช็ครถที่ RegentHome Car ได้เลยนะจ๊ะ โอเค ด้านนอกคือสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูออปชันภายในกันครับ มาแล้วครับ มาถึงภายในของ HRV คันนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับลูกค้าเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะที่นั่งนะครับ ตัวพวงมาลัย ตัวเกียร์หรือตัวคอนโซลนะครับ ก็ดูสปอร์ตนะ เหมาะสมกับตัว E-Limited เลยนะลูกค้า ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่า เขาดูแลมาอย่างดีดูแถบกาบด้านล่าง เห็นไหม แต่ง Honda มาอย่างสวยๆนะครับลูกค้า เพราะฉะนั้นคันนี้ใครได้ไปบอกเลยโชคดีมากๆ เออสำหรับตัวนี้เป็นกุญแจแบบว่า push start แล้วลูกค้าเหยียบเบรกกดปุ่มได้เลย เออ โอ้โหแอร์มาไวมาก อ่ะโอ้โหแอร์เย็นค่อนข้างเร็วนะครับลูกค้าสำหรับใครที่ชื่นชอบรถที่ ไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นรถขนาดไซส์กลางๆ แต่ลูกค้าได้เครื่องยนต์พันแปดนะครับทำให้คันนี้พุ่งแน่นอน ขับขี่มันคล่องตัวแน่นอนครับ ก็และเครื่องพันแปดเนี่ยสำหรับตัวรถไซส์นี้น้ำหนักไม่เยอะนะครับ ประหยัดน้ำมันค่อนข้างดีนะสำหรับตัวนี้นะครับ มาเรามาดูทีละอย่างเลยเบาะหนังของเขาเป็นเบาะหนังสวยๆเลยนะครับ ทรงสปอร์ตเลย มีการบุระบายอากาศแบบนี้ด้วยก็คือไม่ค่อยร้อนนะครับทำให้กลบข้อเสียของเบาะหนังไปค่อนข้างดีนะที่เขาจะมีความร้อนนิดนึงนะในส่วนตัวนี้นะครับ เป็นเบาะ ไม่ใช่ปรับไฟฟ้านะยังเป็นปรับมืออัตโนมืออยู่นะครับในปี สองพันสิบหก นะครับ เพราะว่ามันจะมีตอน Minor Change E Limited เขาจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าใช่ไหมแต่ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับพวงมาลัยของเขานะครับหุ้มหนังสวยงามนะครับ มี ระบบ Cruise Control เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุรับสายโทรเข้าโทรออกได้เช่นเดิมและแน่นอนตัวนี้มี Paddle Shift มาให้นะครับในส่วนของตัวนี้ เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะลูกค้า เพราะฉะนั้นเฉลี่ยแล้วคันนี้วิ่งมาประมาณปีละหมื่นกิโลเท่านั้น ถือว่าใช้งานน้อยนะครับ อย่างที่บอกเป็นรถบ้านเขาดูแลค่อนข้างดีนะครับ ผู้หญิงใช้ด้วยอ่ะมาต่อไปดูเกียร์ของเขานิดนึงแล้วกัน เกียร์ของเขาเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ซึ่ง เปลี่ยนเกียร์ให้ดูนี่ค่อนข้าง smooth ระหว่างเกียร์ต่อเกียร์เนี่ยไม่กระตุกไม่กระชากเลยลูกค้านะครับ ค่อนข้างใช้งานได้ดี ตัวเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีครบถ้วน ที่วางแก้วน้ำมีครบถ้วน ให้ลูกค้าเลือกใช้ถึงสองตำแหน่ง ตรงนี้ก็ สามารถเปิดขึ้นแบบนี้ได้ เก็บของเก็บของเพิ่มเติมได้เลยลูกค้านะครับ ในส่วนด้านล่างก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อนะ เป็น ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรเพิ่มเติมนะครับ ดีไซน์สวยงามมากๆ ตัวแอร์อย่างที่บอกไปก็คือเป็นแอร์มีโหมดออโต้ครบถ้วน แอร์เย็นฉ่ำเย็นเร็วสบายนะอ่ะต่อไปหน้าจออันนี้เด่นๆเลยลูกค้านะครับ หน้าจอของเขาเนี่ยเป็นหน้าจอขนาดใหญ่เลยนะครับ ก็สามารถรองรับโทรศัพท์ audio ต่างๆ วิทยุ เอฟ เอ็ม แผ่น ซี ดี ยู เอส บี iPod ต่างๆ Bluetooth เชื่อมต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ หน้าจอกล้องส่องถอยมีให้ครบ แล้วก็หน้าจอชัดแจ๋วเลยนะ แล้วก็จะมีตัวปรับมุมมองให้ลูกค้าเลือกดูได้ตามสถานการณ์ได้เลยนะครับ ค่อนข้างดี เออ นะ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยใส่แผ่นซีดงซีดีนะครับ ดูหนังฟังเพลงสบาย นะจ๊ะ ตัวนี้เรามีแถมตัวนี้ให้ด้วยลูกค้าเป็นกล้องบันทึกด้านหน้านะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะจ๊ะ แถมให้นะครับ โดยรวมแล้วนะลูกค้าคันนี้คือใหม่นะ ดีมากๆ ลูกค้าดูสภาพนี่ ใส่ๆกิ๊กๆนะครับ ดู นี่มีกระจงกระจกให้เพดงเพดานนี่คือใส่กิ๊กเลย ก็คือครบถ้วนมากๆนะครับ ระบบอ่าเขาเรียกว่าถุงลมนิรภัยก็มีมาให้ครบถ้วนนะ ก็ครบถ้วนสำหรับใครที่กำลังหารถ ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะ คันนี้คือตอบโจทย์มากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันบ้างครับว่านั่งสบายเปล่า ขึ้นมานั่งนิดนึงนะครับ ด้านหลังของเขานะครับ ก็บอกแล้วลูกค้า นั่งสบาย นี่ นะ ผมค่อนข้างตัวใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าหัวก็ไม่ชนเข่าไม่ชนนะครับ พื้นที่ดีเลย มีที่จับเวลาขึ้นอะไรแบบนี้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ด้านข้าง ที่พักแขนมีครบนะ ก็ด้านหลังใส่แก้วน้ำได้อีกใบหนึ่งเออนะ ค่อนข้างโอเคเลยลูกค้า แล้วก็ตัวเบาะนะครับ ก็รองรับคาร์ซีททั้งสองจุดเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นั่งสบายมากเบาะค่อนข้างนุ่มนะครับ ก็ถ้าตัวไซส์ผมเนี่ยข้างหลังนั่งได้สามคน แต่ถ้าตัวเล็กกว่าผมเนี่ยสี่ห้าคนสบายๆนะครับ และข้อสำคัญที่อย่างที่ผมเคยบอกไปตอนช่วงต้นคลิปนะว่า HRV เนี่ยเขามีความ อเนกประสงค์ลูกค้าก็คือเบาะของเขาเนี่ยสามารถปรับพับได้ ซึ่งข้อดีของเขาคือมันสามารถพับได้เรียบแบบ เรียบเลย ตัวเบาะของเขานะครับจะพับได้ประมาณอ่าเป็น หกสิบ สี่สิบ นะครับ ซึ่งเรียบได้แบบนี้เลยลูกค้านะครับ ก็ ถ้าไปแบบว่าไปโฮมโปรเงี้ย ไปซื้อแบบว่า ตู้เย็นทีวีใหญ่ๆ หกห้าสิบกว่านิ้วอะไรเงี้ย สบาย นะลูกค้าใส่เข้ามาได้สบายๆเลยนะลูกค้าเพราะข้างหลังมันก็มีเปิดได้นะก็ใส่จากทางด้านหลังก็ได้นะครับ บอกแล้วนะว่ามันใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายมากๆสำหรับ HRV คันนี้นะครับเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเราไปดูพวกเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าว่าคันนี้ดูแลมาเป็นยังไงบ้างครับในส่วนของหน้าห้องเครื่องของ Honda HR-V คันนี้แล้วนะครับอย่างที่เห็นเลยหน้าห้องเครื่องของเขานะก็ต้องคุยถึงห้องเครื่องก่อนเลยตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับเป็นตัว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ซีซี หรือ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นั่นเองนะเครื่องยนต์นิ่งนะเงียบเชียบเลยลูกค้านะครับทำงานได้ตามปกตินะครับแล้วก็โครงสร้างของเราเนี่ยเรารับประกันนะครับว่าไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์ลูกค้าสามารถดูพวกตามหัวน็อตต่างๆนะหัวน็อตเดิมๆไม่มีไขไม่มีถอดทั้งสองฝั่งนะครับตรงกระนี่ขึ้นมาด้านบนนะครับพวกนี้เห็นไหม รูปทรงต่างๆอยู่ครบ กลมเหลี่ยมอะไรแบบนี้มีครบเลยพวกสติกเกอร์มอกงมกเดิมๆอยู่ครบลูกค้า นะครับแล้วก็ตามคานต่างๆไล่ลงมานี่ เดิมๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวไม่มีหักไม่มีงอลูกค้าเดิมๆเลยนะครับแต่ถ้าลูกค้าสังเกตดีๆจุดแต้ม คิว ซี ต่างๆที่มาจากโรงงานอยู่ครบถ้วนครับคันนี้เราดูแลให้ครบแล้ว เปลี่ยน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับลูกค้าแล้วก็ทุกอย่างนะเราผ่านการตรวจเช็คจากศูนย์บริการมาเรียบร้อยแล้วตัวเบรก เอ บี เอส อะไรก็ดูแลมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจในสภาพนะครับมั่นใจในคุณภาพของ เครื่องยนต์ได้เลยนะครับและรถของ RegentHome Car ทุกคันนะครับเรามีประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ลูกค้าอยู่แล้วเพราะเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ ย้ำอีกทีสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ Honda HR-V ตัว หนึ่งจุดแปด ตัว E Limited ปี สองพันสิบหก นะครับกับราคาของเขานะ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน เท่านั้นนะครับสำหรับตอนนี้ใครสนใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆมาให้ลูกค้านะครับสำหรับใครที่สนใจก็ส่วนลดสูงสุด สามหมื่น บาทหรือฟรีประกันภัยหนึ่งปีฟรีทุกค่าใช้จ่ายให้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับไม่ว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง ก็ได้นะครับหรือว่าจะแคปหน้าจอวิดีโอนี้ส่งมาที่ แอท ไซน์ RegentHome Car ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับก็ถ้าใครชอบรถสวยๆแบบนี้นะครับมือสองคัดประวัติคัดสภาพก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ